สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สรุปข่าวรอบวันกับ News1Today นะครับ ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 ครับสำหรับค่ำคืนนี้อยู่กับคุณกิติชัยไพโรจน์ชัยกุลและผมไตรสิทธิ์ข้องคารุยครับ
ก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจนะครับเราจะเริ่มต้นกันที่กิจกรรมฝ่าวิกฤต เอเอสทีวี ที่วันนี้ทีมงานของ เอเอสทีวี ก็ยกขบวนคาราวานสินค้าไปจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนถึงที่ย่านถนนสีลมก็เป็นการจัดกิจกรรมบริเวณนี้เป็นครั้งที่2นะครับก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีโดยอาจารย์ประเทศ พัวพงษ์พันธ์ครับพร้อมด้วยทีมพิธีกรผู้ประกาศและพนักงานของ เอเอสทีวี ก็ไปจัดคาราวานจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าคุณภาพในเครือ เอเอสทีวี อาทิน้ำมันมะพร้าวกระติกทำน้ำด่างไส้กรองแล้วก็น้ำด่างบรรจุขวดโดยตั้งจุดขายบริเวณด้านหน้าอาคารสีลมเซ็นเตอร์อาคารสีลมคอมเพล็กซ์อาคารอาคารเนอาคารยูไนเต็ดและซอยละลายซับพร้อมจัดโปรโมชั่นพิเศษเช่นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น2ขวดแถมฟรีน้ำมันมะพร้าวสำหรับปรุงอาหาร1ขวดนะครับอาจารย์ประเทศบอกว่าการจัดคาราวานจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าคุณภาพในเครือ เอเอสทีวี ย่านสีลมวันนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้วก็จะตรงกับวันที่พนักงานย่านสีลมหลายคนเงินเดือนออกในวันนี้ครับแต่ว่าเงินเดือนพนักงาน เอเอสทีวี ยังไม่ออกแต่ด้วยอุดมการณ์และความรับผิดชอบในฐานะสื่อมวลชนของ เอเอสทีวี จึงจำเป็นต้องหารายได้มาจุนเจือค่าใช้จ่ายของทางสถานีทั้งที่ยังไม่สามารถออกอากาศได้ตามคำสั่งของคสช.มานานกว่า2เดือน ขณะเดียวกันผลิตภัณฑ์ต่างๆในเครือ เอเอสทีวี Product ก็เป็นสินค้าคุณภาพครับช่วยสร้างเสริมสุขภาพให้กับบุคคลทั่วไปโดยเฉพาะน้ำมันมะพร้าวที่ได้รับการยอมรับมาแต่โบราณว่าสามารถป้องกันโรคต่างๆรวมไปถึงก็บำรุงผิวพรรณบำรุงเส้นผมด้วยนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของโรคหัวใจโรคมะเร็งโรคเบาหวานช่วยเรื่องของความอ้วนเพราะว่าน้ำมันมะพร้าวให้พลังงานน้อยกว่าไขมันชนิดอื่น นอกจากนี้นอกจากผู้สนับสนุนสินค้า เอเอสทีวี จะได้สินค้าเพื่อสุขภาพไปแล้วนะครับการซื้อสินค้า เอเอสทีวี ก็ยังเป็นการช่วยเหลือ เอเอสทีวี ให้สามารถทำหน้าที่สื่อมวลชนที่ยืนเคียงข้างประชาชนอย่างแท้จริงได้ต่อไปอีกด้วยครับ
น้ำมันมะพร้าวเนี่ยคนไทยใช้มานาน สมัยก่อนคนไทยไม่เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือด โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวานมากเท่าคนยุคปัจจุบันแม้กระทั่งโรคมะเร็ง นะครับ แต่ว่าเราเข้าใจผิดมานาน และข้อสำคัญไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย ทุกประเทศที่ยังใช้น้ำมันมะพร้าว ไม่ว่าจะเป็นศรีลังกา หมู่เกาะแปซิฟิก และอีกหลายเกาะที่ใช้น้ำมันมะพร้าวอย่างต่อเนื่อง ประวัติช่วงการใช้น้ำมันมะพร้าวนั้น ไม่พบการเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจและโรคมะเร็ง และโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเหมือนคนในยุคปัจจุบัน ดังนั้นเราจึงมาพร้อมกับสิ่งดีๆ ที่เราให้กับประชาชนด้วยความจริงใจ และให้ราคาดีในราคาโปรโมชั่น และ ก็ได้ช่วย เอเอสทีวี ให้ยืนหยัดต่อให้ได้ครับ
ด้านประชาชนที่มาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ เอเอสทีวี ก็ต่างบอกครับว่าเคยได้รับความรู้เรื่องคุณประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวผ่านทาง เอเอสทีวี โดยนักวิชาการต่างๆรวมไปถึงอาจารย์ปานเทพที่ชี้ให้เห็นถึงประโยชน์หลายอย่างทั้งเรื่องของการช่วยเรื่องคอเลสเตอรอล การมีกรดไขมันอิ่มตัวที่มีประโยชน์มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระและก็อื่นๆนะครับแล้วก็หลายคนรับประทานน้ำมันมะพร้าวเป็นประจำจนมีสุขภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดด้วยครับ
ตลอด
ค่ะดูค่ะแต่ช่วงนี้ดูไม่ได้
ช่วงนี้ออกอากาศไม่ได้
ก็ดูอยู่เอ๊ะเมื่อไหร่จะเปิดให้ดูได้สักทีอะค่ะก็ไม่มีอะเนาะก็ เดินมาเจอพอดีดีใจจังเลยค่ะไม่ต้องไปถึงท่าพระอาทิตย์ <laughs> ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
มันมีหลายช่องที่ก็เป็นคู่ขัดแย้งกับรัฐบาลเก่าเหมือนกัน แล้วก็ได้เปิด แต่ ASTV นี่ก็ 70 กว่าวันแล้วเนาะ ใช่ นานเกินไปคสช.น่าจะดูแลเรื่องนี้ให้ดีกว่านี้
ก็คือตอนนี้ปกติก็คือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของ เอเอสทีวี อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วคือยืนยันฝ่าวิกฤตไปด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่เราต้องฝ่าได้
แล้วมีอะไร อยากจะฝากไปถึงคุณสนธิแล้วก็พี่น้อง
ก็สู้ๆ
ASTV
อดทนต่อไป
คือน้ำมันมะพร้าวมันดีอะแต่ทีนี้พอดีเขาบอกว่ายี่ห้อเนี้ยก็ค่อนข้างจะอะไรอะมันธรรมชาติอะค่ะ แล้วพี่ก็ให้ลูกทานด้วยเหมือนกันค่ะดีค่ะ
แล้วหลังจากที่ รับประทานไปนะครับ
ค่ะ
มีผลแตกต่างข้อแตกต่างอะไร
ก็คงในเรื่องคิดว่าแบบมันช่วยในการเผาผลาญอาหารเพราะว่าทานก่อนอาหารทานในช่วงท้องว่างอะค่ะดีค่ะก็ช่วยในการเขาเรียกอะไรนะเผาผลาญดีขึ้นแล้วก็การขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ดีขึ้นค่ะ
หนึ่งในคนที่ไปร่วมคาราวานสินค้า SCV ในวันนี้แม้ว่าจะไม่ใช่พนักงาน SCV นะครับก็คือคนนี้แหละครับคุณสมิธบัณฑิตศิลปินนักร้องที่มาร่วมคาราวานจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ SCV แทบจะทุกครั้งก็พูดถึงเพลงน้ำมันมะพร้าวที่แต่งขึ้นเพื่อให้ SCV นำไปโปรโมทการจัดคาราวานสินค้าบอกว่าส่วนตัวเป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยมานานครับแล้วก็ติดตามรายการจาก เอเอสทีวี มาโดยตลอดการที่ SCV ไม่สามารถออกอากาศได้มานานกว่า2เดือนก็รู้สึกอึดอัดแต่ว่าเห็นพนักงาน SCV ยังคงต่อสู้เพื่อรักษาศักดิ์ศรีสื่อสารมวลชนไม่ยอมแพ้ด้วยการออกคาราวานจำหน่ายสินค้าเพื่อให้ เอเอสทีวี อยู่รอดก็เลยตั้งใจแต่งเพลงให้โดนใจวัยรุ่นและก็ประชาชนทั่วไปเนื้อหาก็พูดถึงคุณประโยชน์ที่ได้จากการใช้น้ำมันมะพร้าวเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นของคนไทยครับ
จากเรื่องของ STV นะครับไปดูเรื่องของคณะกรรมการการเลือกตั้งกันบ้างที่ทางด้านเลขาธิการกกต.เขาเตรียมเรียกประชุมคณะทำงานพัฒนาศูนย์อำนวยการประสานงานการเลือกตั้งในขณะที่ที่ทำเนียบรัฐบาลเองนะครับตอนนี้ก็มีการเริ่มดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์และก็ตกแต่งเรื่องของต้นไม้บริเวณรอบๆทำเนียบรัฐบาลด้วยครับ ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นะครับนายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือเลขาธิการกกต.ได้เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานพัฒนาศูนย์อำนวยการและประสานงานการเลือกตั้ง โดยมีผู้บริหารสำนักงานกกต.รองเลขาธิการกกต.และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมในการประชุมครั้งนี้ที่ห้องประชุม 502 ชั้น 5 สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครนะครับนอกจากนี้นายธีรวัฒน์ธีระโรจน์วิทย์กรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการพรรคการเมืองและ การออกเสียงประชามติก็ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดและก็มอบนโยบายในการอบรมพนักงานในการปฏิบัติงานระดับกลางรุ่นที่ 16 ที่โรงแรมแคนทารีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขณะที่ด้านความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลในช่วงเช้าวันนี้ครับการรักษาความปลอดภัยยังคงเข้มงวดมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจตราบุคคลที่ผ่านเข้าออกอย่างละเอียดนะครับต้องมีการติดบัตรแสดงตนอย่างชัดเจนส่วนบรรยากาศโดยรอบทำเนียบรัฐบาลเจ้าหน้าที่นั้นเริ่มเข้ามาดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ตกแต่งต้นไม้บริเวณรอบๆแล้วก็ในส่วนของอาคารก็ได้มีการซ่อมแซมพื้นที่ไปบางส่วนแล้วขณะที่ทางด้านตึกสันติไมตรีที่เคยใช้เป็นที่แถลงการของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ก็มีการทุบพื้นบางส่วนพื้นที่บางส่วนแล้วด้วย นอกจากนี้ก็ยังเกิดเหตุการณ์ไฟฟ้าดับนะครับที่ห้องปฏิบัติการสื่อมวลชนหรือว่ารังนกกระจอก โดยสาเหตุเบื้องต้นน่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดของเจ้าหน้าที่ปรับปรุงพื้นที่ในระหว่างการปรับปรุงก็ได้มีการดึงเอาสายไฟหลุดออกมาด้วยนะครับจึงทำให้เกิดไฟฟ้าดับต่อมาก็บอกว่าได้มีการแก้ไขให้กลับมาใช้ได้ตามปกติแล้วครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์กันสักหน่อยนะครับทางด้านทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์ก็เตรียมแจ้งความดำเนินการเอาผิดเรืองไกรลีกิจวัฒนะที่จะไปยื่นเรื่องให้ปปช.นั้นตรวจสอบทรัพย์สินของคุณชวนหลีกภัยอดีตนายกนะครับขณะที่วัชระเพชรทองก็ออกมาแนะนำให้แก้กฎหมายโกงไม่มีอายุความแล้วก็ยื่นหนังสือทวงถามกรมป่าไม้ต่อกรณีการบุกรุกพื้นที่ป่าของบ้านพักตากอากาศของภรรยาคุณธาริศเพ็งดิตอดีตอธิบดีDSIด้วย โดยนายราเมศรัตนชเวงครับรองโฆษกและคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยว่าการที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยไปยื่นเรื่องให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ดำเนินการตรวจสอบทรัพย์สินโดยเฉพาะพระพุทธรูป200องค์ของนายชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ อยากให้นายเรืองไกรตรวจสอบข้อเท็จจริงให้กระจ่างชัดก่อนจะยื่นเรื่องให้ปปช.ตรวจสอบครับเพราะว่าจะทำให้เจ้าหน้าที่ปปช.ต้องทำเรื่องอะไรที่ไม่เป็นเรื่อง เห็นว่าการที่นายเรืองไกรเดินสายยื่นเรื่องให้ปปช.สอบอดีตสสคนอื่นๆของทางพรรคด้วยข้อกล่าวหาว่าร่ำรวยผิดปกติก็มองว่านายเรืองไกรเข้าข่ายมีเจตนากล่าวหาใส่ร้ายให้พรรคประชาธิปัตย์เกิดความเสียหาย ทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์ก็เลยจะเปิดศึกกับนายเรืองไกรครับอย่างเป็นทางการตามช่องทางของกฎหมายโดยจะแนะนำให้อดีตสสที่เคยถูกนายเรืองไกรร้องเรื่องนี้เซ็นหนังสือมอบอำนาจให้ทีมกฎหมายเข้าแจ้งความในข้อหาหมิ่นประมาทในทุกๆพื้นที่ที่อดีตสสพำนักอยู่เพราะถือเป็นเรื่องที่ผู้ถูกร้องต้องปกป้องรักษาชื่อเสียงของตนเอง คุณราเมศทิ้งท้ายด้วยว่าถึงเวลาแล้วที่นายเรืองไกรจะต้องรับกรรมนะครับ ด้านนายวิรัต ไกรศิริหัวหน้าทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์พูดถึงกรณีที่ปปช.กำหนดจำนวนเงินและมูลค่าทรัพย์สินในการทำธุรกรรมที่ต้องรายงานต่อปปช.โดยเงินสดหมุนเวียนที่ 500,000 บาทและอสังหาริมทรัพย์มากกว่า 1 ล้านบาทขึ้นไปนะครับบอกว่าเห็นด้วยในหลักการและยอดเงิน 2 ล้านและในยอดเงิน 2 ล้านบาทแต่ในทางกลับกันเชื่อว่าหากลดจำนวนเงินลงเป็นวงเงินการทำธุรกรรมเป็น 500,000 บาทและอสังหาริมทรัพย์เป็น 1 ล้านบาทเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติครับเพราะจะทำให้ปปช.ทำงานหนักขึ้นเพิ่มเจ้าหน้าที่เข้ามาทำงานเท่าไหร่ก็ไม่สามารถทำงานได้ นายวิรัตบอกว่าสุดท้ายแล้วคดีมาจบที่กรรมการปปช.ทั้ง 9 คนจะเป็นผู้พิจารณาซึ่งหากคดีไหนหยิบมาทำก่อนก็อาจถูกมองว่าเลือกปฏิบัติและอาจทำให้ความน่าเชื่อถือลดลงดังนั้นปปช.ต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้เนื่องจากการลดวงเงินการแจ้งทำธุรกรรมจาก 2 ล้านหรือ 500,000 กับ 1 ล้านบาท จะทำให้ระบบการเงินของประเทศวุ่นวายส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจและเงินหมุนเวียนทางตลาดมากขึ้น อีกคนหนึ่งของประชาธิปัตย์วัชระเพชรทองอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า ตนเห็นด้วยอย่างยิ่งและไม่เดือดร้อนอะไรที่ปปช.กำหนดรายละเอียดดังกล่าวแต่ควรจะกำหนดบทลงโทษเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันไม่ให้มีอายุความส่วนตัวมองว่าสาเหตุที่ปปช.ออกกฎแบบนี้เพราะว่าการทุจริตคอร์รัปชันในวงการราชการและการเมืองมีตัวเลขสูงมาก แต่ละปีรัฐบาลสูญเสียเงินให้กับระบบการทุจริตในวงราชการและนักการเมืองไม่ต่ำกว่า 30-40% หรือว่านับแสนล้าน จึงคิดว่าสุจริตชนทั่วไปไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่สำหรับคนที่ถูกทุจริตคอร์รัปชันก็จะรู้สึกว่าถูกจำกัดสิทธิ์ ตนคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์ความจริงของนักการเมืองแต่ละคนถือเป็นการเดินตามหลังการทุจริตคอร์รัปชันในเมืองไทยเพราะเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตก ลำพังนักการเมืองไม่สามารถทุจริตคอร์รัปชันได้หากปราศจากการให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งจากข้าราชการประจำโดยเฉพาะข้าราชการระดับสูงเปรียบเสมือนตบมือข้างเดียวไม่ดัง อย่างไรก็ตามเชื่อว่าปปช.ทำได้จริงและไม่ล่าช้าหากสถาบันการเงินให้ความร่วมมืออย่างจริงจังโดยปปช.จะต้องกำหนดโทษสถาบันการเงินที่ไม่รายงานเรื่องต่อปปช.ด้วย วันเดียวกันครับคุณวัชระเพชรทองไปยื่นหนังสือต่อนายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์อธิบดีกรมป่าไม้ไปสอบถามความคืบหน้ากรณีการตรวจสอบบ้านพักตากอากาศทรงปั้นหยาสิริอุบลและโฮมสเตย์ฟิโอเรพาร์คตั้งอยู่ที่ปากช่องนครราชสีมาเจ้าของก็คือวัดสมนเพ็งดิตภรรยาของคุณธาริศเพ็งดิตอดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่าเดียไซซึ่งมีข้อสงสัยว่าบ้านหลังดังกล่าวอาจบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติหลายท่านคงจะเคยเห็นภาพบ้านหลังนี้อยู่แล้วนะครับคุณวัชระบอกว่าก่อนหน้านี้ป่าไม้จังหวัดนครราชสีมาได้ดำเนินการตรวจสอบบ้านพักดังกล่าว ก็อยากทราบความคืบหน้าผลการตรวจสอบการก่อสร้างทั้งตัวบ้านและอาณาบริเวณว่ามีส่วนใดรุกล้ำหรือว่าบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติหรือไม่และหากมีการรุกล้ำซึ่งเป็นความผิดตามกฎหมายทางกรมป่าไม้จะดำเนินการอย่างไร ในขณะที่นายธีรพัฒน์อ้างว่าเพิ่งเข้ารับตำแหน่งอธิบดีกรมป่าไม้ได้ประมาณ3สัปดาห์ พร้อมกับขอรับเรื่องไปติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมและยืนยันหากตรวจสอบพบมีการรุกล้ำป่าสงวนแห่งชาติจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายทันทีครับ
ไปดูเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับที่เตรียมมีการตั้งชุดไล่ล่าพันเอกอภิวรรณวิริยะชัยนะครับอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2นะครับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีหมิ่นเบื้องสูงก็ยืนยันว่าหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วก็พร้อมที่จะประสานขอตัวในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนเช่นเดียวกับนายจตุภพเอาเข้าไปนายจักรภพกับนายจารุพงศ์นะครับ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดาผู้ช่วย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและก็หน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับได้มีการร่วมการประชุมความมั่นคงในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงด้วยกันโดยทางด้านพลตำรวจเอกสมยศได้บอกว่าทางตำรวจนครบาลและฝ่ายทหารได้มีการประชุมร่วมกันเพื่อกำหนดแนวทางในการปฏิบัติต่อเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในภายหน้าโดยผู้ต่อต้านที่แสดงสัญลักษณ์ใดๆขณะนี้ก็ยังไม่เกิดขึ้นเนื่องจากประชาชนนั้นคงเข้าใจและก็เห็นด้วยกับการทำงานของคสช.เพราะทางคสช.นั้นประกาศโรดแมปที่ชัดเจน ยังได้เน้นย้ำเรื่องของการปฏิบัติกับกลุ่มผู้ชุมนุมและผู้เห็นต่างโดยใช้วิธีการที่ไม่ใช้กำลังไม่ให้สูญเสียทั้งสองฝ่ายซึ่งหลายสัปดาห์แล้วที่ไม่มีการชุมนุมรวมถึงการปรับเปลี่ยนการรับมือสถานการณ์อย่างเช่นผู้ที่นำใบปลิวต่อต้านคสช.มาโปรยในพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องก็ได้กำชับให้ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องและฝ่ายสืบสวนของตำรวจนครบาลนั้นไปตรวจสอบ จับกลุ่มโดยมีการตรวจสอบจากกล้อง CCTV หลายกล้องทางนี้ทางตำรวจและทหารก็ได้มีการประสานกับทางกทม.เพื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดว่าจุดใดใช้ได้และจุดใดที่ใช้ไม่ได้ โดยทางด้านพลตำรวจเอกสมยศเองได้กล่าวว่าตนนั้นได้มีการมอบหมายให้ทางพลตำรวจโทจักรทิพย์รับผิดชอบสืบสวนติดตามตัวพันเอกอภิวรรณวิริยะชัยอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับในข้อหามาตรา 112 ซึ่งพลตำรวจโทจักรทิพย์ก็รับปากว่าจะจัดชุดสืบสวนเพื่อติดตามตัวพันเอกอภิวรรณโดยจากการสืบสวนก็พบว่าหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วซึ่งก็จำเป็นจะต้องมีการติดตามตามขั้นตอนแล้วก็ไปสู่กระบวนการส่งมอบเป็นผู้ร้ายข้ามแดนตามสนธิสัญญาของประเทศนั้นๆโดยนอกจากจะมีความผิดตามมาตรา 112 แล้วก็ยังมีความผิดเช่นเดียวกับนายจักรภพเพ็ญแขอดีตแกนนำคนเสื้อแดงที่ก่อเหตุที่หน้าบ้านสี่เสาเทเวศเมื่อปี 2552 ซึ่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสามเสนก็จะทำการ ติดตามตามขั้นตอนต่อไป โดยพลตำรวจเอกสมยศนั้นก็ยังได้กล่าวอีกด้วยครับว่า ในอีกส่วนหนึ่งก็ได้มีการเร่งรัดให้กองบังคับการปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบก.ปอท.ติดตามตัวนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณเลขาธิการองค์กรเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับที่ได้มีการออกแถลงการต่างๆในเบื้องต้นนั้นมีข้อหาแล้วแล้วก็สามารถดำเนินคดีต่อนายจารุพงษ์ได้ด้วยครับ
ไปดูอีกกรณีหนึ่งนะครับกรณีของเสเจมที่ถูกคสช.ควบคุมตัวฐานไปรีดส่วยพ่อค้าแม่ค้าย่านพัฒพงศ์วันนี้มีอีกข้อเท็จจริงหนึ่งเกิดขึ้นครับกลุ่มผู้ค้าย่านพัฒพงศ์ส่วนหนึ่งไปยื่นหนังสือร้องเรียนต่อคสช.ขอความเป็นธรรมให้กับเสเจมบอกว่าเป็นคนไปร้องขอเสเจมให้มาดูแลเพราะว่าถูกมาเฟียในพื้นที่เรียกรับผลประโยชน์มาเป็นเวลานานแล้วครับ โดยความคืบหน้ากรณีพลตรีเจนณรงค์เดชวันหรือว่าเสเจมผู้ทรงคุณวุฒิประจำสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมกับพวกประกอบด้วยนางสาวนงนุชสิทธิรัตน์อายุ 44 ปีนายปานทองสิริวัลอายุ 40 ปีนางจันทิมาโชติกิติเกษมอายุ 44 ปีและนางสาวสุรัตน์พุ่มพวงอายุ 46 ปีรวม 5 คนถูกทหารสนธิกำลังตำรวจจับกุมเมื่อวานนี้นะครับ 30 กรกฎาคมต่อมาฝ่ายทหารควบคุมตัวพลตรีเจนณรงค์ไปกักตัวในเขตทหารสำหรับพลเรือนอีก 4 คนถูกกักตัวอยู่ที่ห้องขังกองบังคับการปราบปรามอาศัยอำนาจตามพรบกฎอัยการศึก โดยที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้ครับมีตัวแทนกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าและผู้ประกอบการร้านค้าย่านพัฒพงศ์เดินทางมายื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบก ในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติผ่านศูนย์บริการประชาชนสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีบริเวณประตู 4ตัวแทนกลุ่มบอกว่าเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นจากกรณีที่พวกตนได้รับความเดือดร้อนจากกลุ่มมาเฟียที่เรียกเก็บค่าคุ้มครองเป็นจำนวนมากถูกกดขี่ข่มเหงมาเป็นเวลาร่วม 20 ปีจึงรวมตัวร้องเรียนตามหน่วยงานต่างๆให้มาดำเนินการกับกลุ่มมาเฟียดังกล่าว ต่อมาได้ไปขอให้พลตรีเจนณรงค์เข้ามาจัดการกับกลุ่มมาเฟียแต่กลับถูกกลุ่มมาเฟียกลั่นแกล้งแจ้งเรื่องไปที่คสช.ให้เข้ามาวางแผนจับกุมซึ่งยังไม่ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงจึงทำให้พลตรีเจนณรงค์และคณะถูกจับเพราะเข้ามาช่วยเหลือพวกตน จึงต้องเดินทางมาขอความเป็นธรรมจากหัวหน้าคสช.ให้ทางพลตรีเจนณรงค์และคณะได้ชี้แจงข้อเท็จจริงด้วย อย่างไรก็ตามนะครับกลุ่มที่เดินทางเข้ายื่นหนังสือวันนี้ไม่เปิดเผยชื่อจริงครับอ้างว่าเกรงกลัวว่าจะถูกทำร้ายโดยกลุ่มมาเฟียครับ
ครับในวันเดียวกันเองนะครับพันโทบุรินทร์ทองประภัยนายทหารพระธรรมนูญนะครับพลม.2 รักษาพระองค์นะครับก็ได้พาเจ้าหน้าที่ทหารชุดปฏิบัติการได้เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อดำเนินคดีกับพลตรีเจนรงค์กับพวกโดยได้นำหลักฐานประกอบด้วยเงินสด 27,000 บาทสำเนาธนบัตรที่กลุ่มผู้ค้าได้จ่ายเงินค่าคุ้มครองโทรศัพท์มือถือ4เครื่องสมุดบัญชีที่มีการจดรายชื่อแผงค้าและก็ยอดเงินและหน่วยความจำหรือว่าฮาร์ดดิสก์กล้องวงจรปิดของโรงแรมตะวันนาถนนสุรวงศ์เขตบางรักก็ได้มามอบให้ทางพนักงานสอบสวนเอาไว้เป็นหลักฐานประกอบการพิจารณาดำเนินคดีต่อไปขณะที่ทางด้านพันตำรวจเอกประสบโชคพร้อมมูลรองผู้บังคับการกองปราบปรามก็ได้เปิดเผยว่าหลังจากที่มีการร้องทุกข์กล่าวโทษกันแล้วทางพนักงานสอบสวนก็จะมีการพิจารณาดำเนินการโดยเรียกพยานมาสอบสวนไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการทางกลุ่มผู้ค้าที่มีการจ่ายเงินค่าคุ้มครอง ส่วนการกระทำดังกล่าวนั้นในเบื้องต้นน่าจะเข้าข่ายความผิดฐานกรรโชกทรัพย์แต่จะมีการพิจารณาตามข้อกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องจากนั้นก็จะพิจารณาต่อไปนะครับว่ามีใครที่กระทำความผิดและกระทำความผิดฐานใดบ้างโดยถ้าหากเชื่อมโยงถึงใครก็ดำเนินคดีทุกรายเนื่องจากเป็นกรณีที่ประชาชนนั้นให้ความสนใจอยู่ผู้บังคับบัญชาก็ให้ความสำคัญยืนยันว่าทางตำรวจเองนั้นจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ขณะที่ทางด้านพลโทธีรชัยนาควานิชแม่ทัพภาคที่ 1 ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยก็ได้กล่าวถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่ทหารจากกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์นะครับหรือที่เรียกว่าพลม2รอและกองพันทหารม้าที่ 3 รักษาพระองค์หรือว่าม1,300รอได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวพลตรีเจนรงค์เดชวันหรือว่าเสเจม ผู้ทรงคุณวุฒิประจำสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมกับพวกรวม 5 คนด้วยกันนะครับที่ถูกร้องเรียนว่ามีส่วนพัวพันกับการเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ประกอบการย่านซอยพัดพงเขตบางรัก ก็บอกว่าแม้จะเป็นนายทหารระดับสูงแต่ถ้าหากพบว่าทำความผิดจริงก็ต้องดำเนินการไปตามกฎหมายและดำเนินการเอาผิดทางวินัยกองทัพนั้นจะไม่ปกป้องเพราะว่าถ้าคิดจะช่วยเหลือกันก็คงจะไม่เข้าไปจับกลุ่มอย่างไรก็ตามตอนนี้กลุ่มมาเฟียหรือว่าผู้มีอิทธิพลก็ได้หายไปเกือบหมดแล้วนะครับเหลือเพียงไม่กี่รายที่พบว่ายังเป็นคนมีสีโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ก็จะมีการดำเนินการขั้นเด็ดขาดและตนก็ได้รายงานเรื่องดังกล่าวให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ได้รับทราบแล้วด้วยครับ
ไปดูเรื่องของปลัดกระทรวงการคลังนะครับที่เสนอคสช.พิจารณาจัดเก็บภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างภาษีมรดกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ครับแล้วก็ออกมาตรการกระตุ้นให้เศรษฐกิจไทยนั้นเติบโตอย่างยั่งยืนด้วยครับ โดยนายรังสรรค์ศรีวรศาสตร์ปลัดกระทรวงการคลังปาฐกถาพิเศษเศรษฐกิจไทยภายใต้การบังคับหางเสือของคสช.สู่เป้าหมายโตกว่า 2% โดยบอกว่าจะเร่งผลักดันการเบิกจ่ายงบประมาณปี 2557 ที่ยังคงค้างให้ได้มากที่สุด รวมถึงเดินหน้างบประมาณประจำปี 58 ให้ได้ตามกำหนด หลังจากคสช.ได้เห็นชอบกรอบการลงทุนโครงการล้างท่อต่างๆทั้งหมดแล้วรวมทั้งจะเร่งรัดการบริโภคในประเทศการลงทุนภาคเอกชนที่มีแนวโน้มขยายตัวได้ดีขึ้นโดยมอง GDP ครึ่งปีหลังจะโต 4.3% จากช่วงครึ่งปีแรกที่ติดลบซึ่งจะช่วยพยุง GDP ทั้งปีขยายตัวได้ 2% ปลัดกระทรวงการคลังยังสั่งการให้ 3 กรมภาษีเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บให้มากขึ้นครับเพราะว่ายังมีช่องโหว่หากส่วนไหนที่ต้องเสียก็ให้ดึงเข้ามาในระบบรวมทั้งเสนอให้คสช.พิจารณาจัดเก็บภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างและภาษีมรดกโดยได้อธิบายคสช.เกี่ยวกับหลักการและวิธีการไปแล้วขั้นตอนจากนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคสช.นอกจากนี้ยังได้มอบหมายให้กรมสรรพสามิตเร่งศึกษาการจัดเก็บภาษีเครื่องดื่มในตู้แช่รวมไปถึงชาเขียวพร้อมดื่มแต่การดำเนินการต้องเป็นไปอย่างรอบคอบเพราะมีผลกระทบกับประชาชน ซึ่งหากคสช.เห็นชอบจะเสนอสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.เพื่อให้ออกกฎหมายมีผลบังคับใช้ก็คาดว่ากฎหมายเหล่านี้จะแล้วเสร็จภายในปีงบประมาณ 2558 นอกจากนี้กระทรวงการคลังเตรียมหารือคสช.ดึงสหกรณ์ออมทรัพย์ทั่วประเทศเข้ามาอยู่ในความดูแลกระทรวงการคลังครับเพราะมองว่ากระทรวงการคลังมีบุคลากรที่เชี่ยวชาญด้านการเงินการคลังน่าจะรองรับการกำกับดูแลสหกรณ์ได้ดีกว่าเพราะที่ผ่านมาสหกรณ์ออมทรัพย์มีปัญหาระบบการบริหารจัดการจนสร้างความเสียหายในระบบการเงินมากกว่า 10,000 ล้านบาท ปลัดกระทรวงการคลังบอกด้วยว่าได้วางมาตรการไว้ทุกระยะเพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยระยะสั้นด้านการค้าระหว่างประเทศให้กรมศุลกากรเป็นเจ้าภาพประสาน 37 หน่วยงานเพื่ออำนวยความสะดวกในการนำเข้าส่งออกขณะที่มาตรการในระยะปานกลางและระยะยาวเช่นเครือข่ายรถไฟระหว่างเมืองการขนส่งสาธารณะเพื่อแก้ปัญหาการจราจรในพื้นที่กรุงเทพการขนส่งทางน้ำการเพิ่มความสามารถทางหลวงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งสู่ประชาคมอาเซียนและการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้เพื่อนำเงินมาพัฒนาประเทศครับ
ปิดท้ายช่วงนี้ไปดูเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลกันสักหน่อยนะครับ โดยทางด้านสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาได้มีการเพิ่มรางวัลแจ็คพอตนะครับจาก 20 ล้านบาทเป็น 22 ล้านบาทเลยทีเดียว ประเดิมงวดแรกก็วันที่ 1 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็มีการเตรียมประกาศรับสมัครคัดเลือกผู้อำนวยการสลากกินแบ่งรัฐบาลคนใหม่อีกรอบหนึ่งในวันที่ 4-8 สิงหาคมนี้ด้วยครับ โดยนางวิมลลักษณ์บุญยิ่งยงสถิตรองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้ทำการแทนผู้อำนวยการนะครับมีการลงนามประกาศสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่มรางวัลแจ็คพอตหลังจากที่มีการจัดพิมพ์สลากเพิ่มอีก2ล้านฉบับด้วยกันหรือว่า 20,000 เล่มทำให้สลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นเพิ่มจาก50 ล้านฉบับเป็น52ล้านฉบับเพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณสลากที่ขายในตลาดจึงได้มีการประกาศเพิ่มรางวัลแจ็คพอตครับสำหรับสลากชุดที่ 49 ถึง 70 จากเงินรางวัล 20 ล้านบาทก็เพิ่มเป็น 22 ล้านบาท ส่วนชุดที่ 1 ถึงชุดที่ 30 นะครับก็ยังมีการซึ่งยังมีจำนวน 30 ล้านบาทเท่าเดิมสำหรับใช้ในการเริ่มใช้สำหรับการออกรางวัลงวดวันที่ 1 สิงหาคมนี้เป็นต้นไป ส่วนการสรรหาผู้อำนวยการสลากกินแบ่งรัฐบาลคนใหม่หลังจากที่คณะกรรมการสรรหาได้มีการตรวจสอบคุณสมบัติในเบื้องต้นของผู้สมัคร 4 รายด้วยกันก็คือพลโทพิชิตบุญญาธิการพันเอกโคสิทธิ์พัชรคุรุกานนท์ ร้อยตรีกิตินันท์ยะตินันท์และนายทรงวุฒิอภิรักขิตเพื่อให้เข้ารับการสัมภาษณ์และก็มีการแสดงวิสัยทัศน์ในการแสดงแนวคิดเชิงกลยุทธ์ในการบริหารจัดด้านจัดการเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาทางคณะกรรมการสรรหาก็ได้ขอเอกสารข้อมูลเพิ่มเติมแต่ว่าผู้สมัครชุดนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะส่งเอกสารได้ทันตามกำหนดทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงได้มีการเตรียมออกประกาศรับสมัครคัดเลือกผู้อำนวยการคนใหม่เพิ่มอีกรอบนะครับในวันที่ 4-8 สิงหาคมนี้เพื่อให้ขั้นตอนนั้นแล้วเสร็จภายในวันที่ 15 สิงหาคมที่จะถึงนี้ด้วยครับ
พักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ามีความเคลื่อนไหวในภูมิภาคที่น่าสนใจมาให้ติดตามกันต่อครับ